ไตรโคเดอร์มาอัดเม็ดของกัปตันไตรโคมาแล้วนะครับไตรโคเดอร์มาอัดเม็ดวิธีใช้ที่ถูกต้องคือ เราสามารถทำได้ 2 วิธีนะครับ แบบแรกนะครับ เราสามารถนำ ไตรโคเดอร์มาเม็ดไปโรยนะครับ รอบๆทรงพุ่มได้เลยนะครับ วิธีนี้จะช่วยทำให้ใช้ธาตุอาหารที่อยู่ในเม็ดไตรโคเนี่ยล่อรากให้เดินดีด้วยนะครับ วิธีที่ 2 คือ เราขุดหลุมนะครับ รอบๆทรงพุ่มเลยประมาณ 3-4 หลุมก็ได้นะครับ ลึกประมาณ 10 เซนติเมตรแล้วเราก็หย่อนนะครับตัวไตรโคเดอร์มาอัดเม็ดของกัปตันไตเราไปประมาณสัก 10 เม็ดนะครับต่อหลุม ลึกประมาณ 10 เซนนะครับ หลังจากนั้นก็ปิดหลุมได้เลยนะครับ ให้น้ำตามเล็กน้อย เชื้อไตรโคเดอร์มาจะแตกสปอร์เจริญเติบโตในดินและรากของต้นไม้เราได้อย่างดีเลยนะครับ และข้อดีของการทำวิธีนี้คือ เราจะสูญเสียไตรโคเดอร์มาไปกับธรรมชาติน้อยมากๆเลยนะครับทำประมาณสักเดือนละ 1-2 ครั้งก็จะเรียกว่าเราสามารถเพิ่มเชื้อไตรโคเดอร์มาให้กับต้นไม้ให้กับดินของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยครับ